สวัสดีครับ ผมอาชีนะครับ เป็นพนักงานรับจ้างครับ มีอะไรให้ช่วยหรือเปล่าครับ ก็นะ พอดีว่านะ ฉันมีเรื่องอยากให้ช่วยหน่อย ที่อีเกียนะ อีเกียเหรอครับ ก็ได้นะครับ ว่าแต่ให้ไปทำงานอะไรเหรอครับ ก็พอดีว่ามีตัวประหลาดอยู่ที่นั่น ฉันจะให้แกช่วยไปดูหน่อยนะ ตัวประหลาดที่ว่านี่มันเป็นยังไงเหรอครับ ก็นะ ตัวประหลาดนี่ว่าก็เป็นเหมือนพนักงานอีเกียธรรมดานะแต่ว่าไม่มีหน้าเนาะ งั้นเหรอครับ แล้วมันมีแค่นี้ใช่ไหมครับ ที่งานครับ ที่คุณได้สั่งไว้ครับ ก็เนาะใช่ก็ถ้าจะไปอยู่ที่นั่นจริงๆอ่ะ แกต้องเอาชีวิตรอดให้ครบ3 วันล่ะ 3 วันก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมไปเตรียมอุปกรณ์ก่อนนะครับ โอเคแปลว่าตกลงรับงานแล้วใช่ไหม ครับ ผมตกลงรับงานครับ แค่นี้ไปนะครับ งั้นผมไปก่อนนะครับ บาย นี่นาวนี่นาวอยู่กับผมมาชินะครับ วันนี้ก็อยู่ในเกม Roblox ใน map ที่ชื่อว่า SCP 3008 ใช่ไหม ครั้งนี้ผมน่าจะพูดถูก ก็ตามเนื้อเรื่องเลยนะครับ ก็ผมได้รับงานงานหนึ่งมา ผมเลยต้องเก็บ ผมได้รับงานงานหนึ่งมา ผมเลยต้องมาเช็คที่นี่ครับ แล้วได้ข่าวว่าที่นี่มันอันตรายมากเลย ผมก็นึกอยู่จะเชื่อเขาดีไหมหรือไม่เชื่อดี จากคำวิพากษ์วิจารณ์เกมแล้ว ผมรู้สึกว่ามันน่าจะไม่ดี สวัสดีครับ คุณพนักงานไอคลีนใช่ไหมครับ ถ้าผมจำไม่ผิดอะนะ คุณตัวใหญ่จังเลยแต่เอวบางนิดนึงนะ แต่ก็นะวันนี่คือวันที่หนึ่งสินะ งั้นวางของไง วางของไง วางของไง ผมจะทิ้งของ ผมจะทิ้ง ผมจะทิ้ง ผมจะทิ้งโอเค ก็นะได้ข่าวได้ยินเสียงเรื่องลือว่าที่นี่มีคนสูญหายไปประมาณ 1,767 ล้านคน ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้น แต่ตอนนี้ผมว่าผมเล่น Minecraft ก่อนดีกว่า ผมสร้างบ้านแล้ว โอเค มันจะกลับแกน x แกน y ยังไงหนอ นอ นอ วางนี่แล้วกัน เห็นเขาบอกว่าที่นี่มันอันตรายมากเลย ผมก็ไม่เชื่ออยู่ดีนั่นแหละ ผมก็เลยมาที่นี่เพื่อมาพิสูจน์ว่ามันไม่น่ากลัว ก็มาทำบ้านแบบเรียบง่ายเรียบง่ายเรียบง่ายนะไม่ต้องทำอะไรมาก แล้วก็แน่นอนนะครับครั้งนี้มีใครมารับมีใครมาขอเป็นเพื่อนวะเนี่ย ช็อตอัพ ไม่ต้องการเพื่อน แค่นี้นะบ้านก็เสร็จสมบูรณ์แล้วไม่ต้องทำอะไรมาก ใช่ไหมครับคุณพนักงานที่อยู่ข้างนอก ผมว่าผมเฟียวเฟียวฝรั่งนิดหนึ่งนะ มันโอเค ผมว่าผมเอาโฟฟ้าอีกตัวหนึ่งดีกว่าเพื่อความ ปลอดภัยชีวิตและทรัพย์สิน เอ๊ะ ไม่นะ เดี๋ยวบ้านผมอยู่ไหนโอเคผมบ้านผมอยู่นี่ โอเค แค่นี้ก็ปลอดภัยเรียบร้อยแล้วครับไม่ต้องทำอะไรมากเดี๋ยวผมต้องการทีวี โอ้ โอ้มองไม่เห็นอะไรเลย ตอนนี้ผมได้เปิดจอ LED แบบเต็มขีด เพื่อให้เห็นภายนอกครับตอนนี้ผมไม่เห็นอะไรเลย โอ้ การเล่นผมจะดีไหมเนาะผมยังไม่แฝงด้วย เกมนี้ผมก็เพิ่งเล่นเหมือนกันผมก็ไม่รู้อะไร โอ้ พนักคุณครับใจเย็นๆครับ คุณครับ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 ใจเย็นอย่าเพิ่งมาครับอย่าเพิ่งมา ที่เขาบอกว่าข่าวลือที่นี่อันตรายมันก็เรื่องโกหกชัดๆเลยนี่หว่า พยายามจะฝือผมว่าอะไรครับ ขอโทษนะผมกากอังกฤษ <laughs> ผมไม่รู้ว่าคุณจะฝือว่าอะไร โอ้ อันตรายจริงๆ โอ้ผมหิว นี่จะดักผมทุกทิศทุกทางเลยงั้นเหรอ <laughs> ไม่ได้หรอกไอ้หนู ผมเป็นนักสร้างมือฉกาจใช่ เอ้า ตรงนี้กระเป๋าเนี่ยโอ้มีเฟตติ้งได้ด้วย โอ้เพิ่งรู้แน่ โอ้นี่มันอะไรวะเนี่ย โอ้ ผมคิดว่าปิดหน้าต่างดีกว่า แสบตาเหลือเกิน สวัสดีครับสวัสดีครับอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยอันตรายอันตรายสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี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 ปลอดภัยดีนะไม่เห็นมีอะไรแปลกเลย ไม่เห็นมีอะไรแปลกเลยไอ้นี่ปุ่มผิวปาก โอ้ ที่นี่เขาว่าอันตรายมันก็ไม่จริงสินะ ใช้เบ็ดคิดโอเคสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ผมนั่งรอแล้ว เออ เออ โอเคคิดว่าหยุดดีกว่า <laughs> หยุดดีกว่านะ เดี๋ยวนะผมกดแล้ว ผมกดทิ้งอ๋อไม่ เก็บมาเก็บมาเก็บมา ใช้ ขอร้องละกดใช้เถอะ โอ้โหกดทีเดียวหมดเลยโอ้ ผมต้องรอดผมต้องรอดแล้ว เฮ้ย เฮ้ยนั่นมันชื่อคนนี่หว่า ชื่อใครอะ เอ๊ะผมออกไม่ได้ <laughs> ผมออกไม่ได้ชื่อคนมันเป็นชื่อคนจริงๆด้วย เอ้ยอย่าขโมยฟ้านะเว้ย โอเค โอ้ เดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็นพนักงานไอคีนใจเย็นใจเย็นพนักงาน ใจเย็นพนักงานผมจะเข้ายังไงผมจะเข้ายังไงผมฟังเองผมลืมทำทางเข้า โอ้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  ผมแกน X แกน Y โอ้ เฮ้ยเฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยผมขอโทษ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  ปุ่มวินโอเค ผมขอโทษผมขอโทษครับผมขอโทษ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 ผมไม่ลองเดียวผมขอโทษผมขอโทษ ตายด้วยกันสินะ ผมก็เข้าใจความรู้สึกดีเลยเดี๋ยวเก็บให้ เดี๋ยวเก็บให้ ไม่ต้องห่วงนะเพื่อน เอาล่ะผมก็ได้มาเจอกับผู้รอดชีวิตเหมือนกับผมนะครับ ผมได้ เอาไฟอุ้ยอุ้ยแฟบทัก โอเคผมก็ได้กลับมาเหมือนเดิมนะครับก็เนื่องจากผมตาบอดไปเรียบร้อยแล้วรอบนี้ เฮ้ยเพื่อนเอ็งน่าจะปิดทางเข้าด้วยนะ เอ็งคิดที่จะตายไม่ได้นะเพื่อน เอ็งต้องปิดทางเข้ามั้ง โอเค ผมฟังบ้านตรงนี้แหละ ผมฟังบ้านตรงนี้แหละ ผมฟังบ้านตัว เองตรงนี้แหละ ความปลอดภัยของผม ชีวิตและทรัพย์สินสำคัญกว่า เผื่อวันดีคืนดีเพื่อนแบบมันไฟแบบนี้แม่งเอาออกเลย เอาเก้าอี้มานั่ง นี่ไงผมเจอแล้วผมเจอทีวีแล้ว ผมเจอทีวีแล้ว ผมเจอทีวีแล้วโอเค โอเค โอ้ วางที่สูงไม่ได้ด้วยเหรอเนี่ย ผมเพิ่งรู้นะเนี่ย ใจเย็นนะครับ อยู่กับเพื่อนน่าจะปลอดภัย เฮ้ยไอ้ขึ้นเร็ว เอ้า นี่ต้องขึ้นแล้วเหรอ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว ก็เพื่อนเวรตะไลนั่นมันได้ หักหลังผมแล้วนะครับ แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเมื่อกี้ทำไมมันมาฆ่าผม ผมยืนงง5 วินาที เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าล้ม อย่าล้ม ผมจะต้อง นี่สินะ ผมเห็นเพื่อนผม ที่เล่นในคอมมันกำลังบาดเจ็บหนักเลย ผมจะไม่ยุ่งกับเขาแล้วกันเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของตัวเอง ผมจะไม่ยุ่ง เขาจะตายหาอะไรก็ช่างมัน ไม่ต้องสน ผมต้องหันแกน Y สินะ ไม่แตก แค่นี้นะครับก็เป็นบ้านที่ปลอดภัยสงบสุขไร้ที่ติแล้ว เอาทีวีมาด้วยเพื่อความสะดวกสบายให้มากกว่านี้ ผมจะต้องมีทีวี เพื่อความสะดวกสบายชีวิตและทรัพย์สินอ่ะนะ ว่าผมจะต้อง นี่ ผมได้ทีวีมาดูแล้ว นี่ เปิด โอเค ผมต้องการเฟอร์นิเจอร์นิดๆหน่อยๆ อันนี้ไม่พอ ไม่ใช่ไม่พอ ไอ้มันใหญ่เกิน โอเค ผมก็ได้เก้าอี้มานั่งเรียบร้อย ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า มันจะ เดี๋ยว หมุน360 องศาอะไรงั้นเหรอ ใจเย็นก่อนฟี่ โอเค เท่านี้นะผมก็มีความสะดวกสบายแล้ว เหลือเรื่องอาหารอย่างเดียว เรื่องอาหารอย่างเดียว ผมจะไปหาอาหารตรงไหนอีก มันรู้สึก สีมันขาวๆ มันรู้สึก ไม่ค่อยดีอ่ะ โอ้ อาหาร เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมัน auto jump ผมไม่ต้องการ auto jump อะนะ ช่วยเอาออกไปที โอเค แค่นี้ผมก็ได้อาหารมาเรียบร้อยแล้ว ผมก็น่าจะอยู่ได้แล้วล่ะ โอเค แค่นี้แหละ ที่เหลือก็นั่งดูทีวีรอนะ ที่เหลือนั่งดูทีวีรอ แต่ถ้า โอ้ เอ้ย ไอเวนนี่มันเข้ามาได้ไง ไอเวนนี่มันเข้ามาได้ไง ไอเวนเอ้ยเอ้ยอย่ายุ่งกับผม หรือว่าผมควรพอดีวะ ผมรู้สึกกลัวๆผมรู้สึกกลัวแล้ว เหมือนมันจะมาทางไหนก็ได้ แล้วมัน เอาง่าย พื้นฉากมันเนี่ย มันออกค้ำๆหน่อยๆอ่ะ มันก็แบบ เหมือนร้านมันปิดแล้วอะแล้วไอ้พวกเวรตะไลนี่มันมีโอกาสที่จะมารอบทิศทางอีกอะ เขาแล้วเข้าใจไหม ผมมองฟันมาก ผมมองโคตรฟันเลยเนี่ย โคตรน่ากลัว ผมว่าผมควรปิดคลิปเพียงเท่านี้ดีกว่า โอเค ถ้าใครชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ ไปก่อนนะครับ บายจ้าเจียน บาย โอ้